สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาสูตรแต้มรวมนะครับสองตัวบนและก็สามตัวบนนะครับมาฝากกันนะครับ แต้มรวมนะครับงวดที่แล้ว เข้ามาเฉพาะแต้มรวมสามตัวบนนะครับ ซึ่งเป็นสูตรนี้นะครับเข้ามานะครับ ส่วนแต้มรวมสองตัวบนหลุดนะครับเดี๋ยวงวดนี้แต้มรวมสามตัวบนเรามาตามสูตรเดิมนะครับที่เข้ามา จากงวดที่แล้ว แล้วก็แต้มรวมสองตัวบนนี่ ลงเทียบชนไว้สองสูตรงวดที่แล้วตัวชนผิดนะครับเพราะว่าสูตรหนึ่งผิด ก็เข้ามาหนึ่งสูตรนะครับเดี๋ยววันนี้เรามา ตามต่อแล้วก็จะมีสูตรใหม่นะครับมา เทียบชนให้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรแต้มรวมสามตัวบนสูตรนี้นะครับ สถิติเข้ามาจากงวดที่ออกสี่ห้าสามนะครับ ของงวดที่แล้วสิบหกธันวาคมนะครับก็เข้ามานะครับกับรางวัลที่ออก เจ็ดห้าเจ็ด แต้มรวมนะครับสามตัวบนเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า เข้ามาที่แต้มเก้านะครับ เดี๋ยวของงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับเป็นสูตรแต้มรวมนะครับสามตัวบน ของงวดนี้ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบนะครับได้เลขศูนย์ ตัวแรกนะครับตัวแรกลบสองนะครับ ลบสองบวกสามบวกหนึ่งนะครับ สิบลบสองเหลือแปด แปดบวกสามนะครับ เป็นสิบเอ็ด แล้วก็บวกหนึ่งนะครับเป็นสิบสองนะครับสี่แต้มสี่ตัวนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สามสิบ ธันวาคมนะครับหกหกนะครับ จะไปต่อหรือไม่นะครับเป็นสูตรแต้มรวมนะครับสามตัวบน เรามาดูสูตรแต้มรวมสองตัวบนนะครับงวดที่แล้วสูตรแต้มรวมสองตัวบน ลงไว้เทียบชนนะครับ สองสูตรเทียบชน ชนกันที่แต้มสี่กับแต้มห้านะครับ กับรางวัลที่ออก เจ็ดห้าเจ็ดนะครับแต้มรวมสองตัวนะครับตัวชนผิดนะครับเพราะว่าสูตรที่เอามาชนผิด สูตรนี้เข้ามานะครับที่แต้มสองนะครับห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง งวดก่อนหน้านี้ก็เข้ามาตัวชนอยู่แต่ว่างวดที่แล้วสูตรหนึ่งผิดนะครับ ชนกันสองแต้มจริงๆสองแต้มมันก็ น้อยไปนะส่วนตัวของผมผมว่า เสี่ยงนะครับโอกาสเสี่ยงแต่ถ้ามันมาก็ดีแต่ว่า มันก็ค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับ อย่างงวดหนึ่งธันวาก็ชนกันสองตัวสองแต้มก็เข้ามาอยู่นะครับแต่ว่างวดที่แล้วสูตรหนึ่งหลุดนะครับ เดี๋ยวเรามาตามดูงวดนี้นะครับ ของงวดนี้นะครับสูตรเก่าที่เข้ามานะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักร้อยบนบวกหลักสิบบน หลักร้อยบนเลขเจ็ดนะครับหลักสิบบนเลขห้า แล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สอง เลขห้านะครับบวกกันแล้วได้สิบเจ็ด สูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็นสิบ สาม หก เก้า สอง สามสิบ ธันวาคมนะครับหกหกนะครับ สูตรนี้หกตัวก็เยอะนะครับจริงๆหกตัวก็เยอะแต่เราก็มาวัดใจเอาที่ตัวชนนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับงวดนี้ถ้าเราลองดูตัวชนนะครับงวดนี้ สองสูตรสถิติจากงวดที่ออกสี่ห้าสามนะครับงวดแรกนี้ก็จะชนกันอยู่สามแต้มสามตัวแปดศูนย์หนึ่งนะครับ ออกห้าสามนะครับแต้มรวมสองตัวบนนะครับแต้มแปด ออกแปดสองนะครับแต้มศูนย์ ออกเจ็ดแปดนะครับแต้มห้า ออกหนึ่งสองนะครับแต้มสาม ศูนย์สองแต้มสอง สี่หกแต้มศูนย์ ห้าหนึ่งแต้มหก เก้าศูนย์แต้มเก้า เก้าเจ็ดแต้มหก ของงวดที่ผ่านมานะครับ ชนกันสี่แต้มนะครับถ้าสองสูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันอยู่สี่แต้มเก้าแปดหนึ่งสองกับผลรางวัลที่ออก ห้าเจ็ดนะครับแต้มสอง อันนี้เป็นสถิตินะครับระหว่างสูตรเก่ากับสูตรใหม่นะครับ เรามาดูสูตรใหม่นะครับ จากงวดที่ออกสี่ห้าสามนะครับเป็นตัวเลขหกตัวเหมือนกันคร่าวๆนะครับงวดแรกหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์ สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด ตัวแรกได้เลขแปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดนะครับเจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบนะครับเอาตัวท้ายก็คือเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ห้าสามนะครับผลรางวัลที่ออกแต้มแปด แปดสองแต้มศูนย์ เจ็ดแปดแต้มห้า หนึ่งสองแต้มสาม ศูนย์สองแต้มสอง สี่หกแต้มศูนย์ ห้าหนึ่งแต้มหก เก้าศูนย์แต้มเก้า เก้าเจ็ดแต้มหก ของงวดที่ผ่านมานะครับ ห้าเจ็ดนะครับแต้มสอง อันนี้เป็นสถิตินะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ เดี๋ยวของงวดนี้เราลองมา ตามดูนะครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสามนะครับได้เลขสาม ตัวแรกลบ หนึ่งนะครับเหลือสอง สองตัวนี้บวกสองนะครับได้สี่ บวกหนึ่ง ในห้า ห้าบวกหนึ่ง ในหก หกบวกหนึ่ง ได้เจ็ดนะครับ สามสองสี่ห้าหกเจ็ด สามสิบ ธันวาคมนะครับ เป็นสูตรแต้มรวมนะครับสองตัวบนนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมา ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหมื่นบวกกันสองครั้งแล้วก็ หลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่างสองสูตรนะครับงวดนี้แต้มรวมสองตัวบนนะครับ ตัวที่ชนนะครับเลขเจ็ด เลขศูนย์ไม่มีมีเลขสาม เลขหก เลขเก้าไม่มีมีเลขสอง สี่แต้มสี่ตัวนะครับ จริงๆสี่ตัวนี้กำลังพอดีนะครับผมว่าสามสี่ตัวนี้ โอเคนะครับ ถ้าสองตัวก็จะเสี่ยงมากไปหน่อยนะครับสามสี่ตัวนี้ผมว่ากำลังพอดีนะครับไม่มากไม่น้อยนะครับ ตัวที่ชนนะครับในงวดนี้ก็จะมี แต้มสอง แต้มสาม แต้มหก แต้มเจ็ด สามสิบ ธันวาคมนะครับหกหกนะครับ เป็นสูตรแต้มรวมสองตัวบนนะครับ ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้นะครับถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไป ก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ